สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ จะมารีวิวนาฬิกานะครับ คือถ้าย้อนไปนะครับ ในสมัยอดีตที่ผมเพิ่งเริ่มวิ่งนะครับ น่าจะประมาณ หก ปีที่แล้ว ประมาณปี ช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมก็เริ่มวิ่งนะครับ เนื่องจากผม อ่า มีปัญหาสุขภาพนะ น้ำหนักตัวเยอะประมาณ แปดสิบแปด กิโลนะครับ อีก สอง โลจะ เก้าสิบ นะ ผมก็ มีปัญหาเรื่องความดันเรื่องสุขภาพอะไรประมาณนี้ครับ ก็หมอก็แนะนำให้ อ่า ต้องกินยาความดันครับ แล้วหมอแนะนำให้ลดน้ำหนักก็เลยมาวิ่ง วิ่งก็พยายามศึกษาตอนนั้นมันก็ยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ครับวงการวิ่ง ก็ อ่า เริ่มวิ่งนะครับ ก็ใช้โทรศัพท์จับเวลานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไปหาซื้อนาฬิกาถูกๆครับ ผมเชื่อว่านักวิ่งหลายท่านที่ อ่า เพิ่งเข้าวงการวิ่งเนี่ย น่าจะต้องผ่านลูปนี้มาพอสมควรนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวิ่งขนาดไหน จริงจังไหมอะไรเงี้ย อ่า ก็ไม่อยากจ่ายเงินเยอะนะครับ รองเท้าก็ซื้อมือสองถูกๆคู่ละ สามสี่ร้อยนะครับ นาฬิกาวิ่งเนี่ยก็ไม่อยากใช้แอปนะ ขี้เกียจถือโทรศัพท์วิ่ง ก็เลย ใช้ อ่า ซื้อนาฬิกาถูกๆเอานะครับ อืม แต่ก็ว่านั่นแหละครับ นาฬิกาถูกๆ สมัยก่อนมันก็เป็นพันนะ เอ่อ หลักร้อยมั้งที่ซื้อเรือนแรก มันคล้ายๆสายคาดข้อมือครับ มันก็ไม่มี จี พี เอส ไม่มีอะไรสักอย่าง ความแม่นยำอะไรต่างๆ มันก็ไม่ค่อยดี แล้วสุดท้ายมันก็จะเข้าลูป คือคนที่จริงจังก็จะ อ่า พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สุดท้ายก็ต้องประมาณนี้ครับ <laughs> ผมไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ก็ต้องมี สองหมื่นห้าพัน อัพนะครับ ถ้าคนที่วิ่งจริงจัง ผมวิ่งมาหกปีก็ไปวิ่งเทรล อัลต้า อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ร้อยไมล์อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องใช้ นาฬิกาที่แบตค่อนข้างจะ ทนอึดหน่อยนะครับ วิ่ง สี่สิบแปด ชั่วโมง หกสิบ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้อง ต้อง ต้องอยู่ได้ ก็ ก็จะมาซื้อ <laughs> ก็จะพัฒนามาถึงรุ่นนี้ในที่สุดนะครับ สำหรับคนที่เข้าวงการแล้ว อยู่ต่อนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ ทีเนี้ยมันผ่านมาหกปีเนี่ย อ่า มันมีอะไรใหม่ไหมนาฬิกายี่ห้อถูกๆนะครับ ผมก็ไปเจอคนหนึ่งเขาเอามา มันมีรีวิวกันเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเอาไปรีวิวทางแบบความทนทาน เอาไป เอา เอา เอารถเหยียบบ้างก็มีครับ เอาไปแช่น้ำร้อนบ้าง แช่น้ำเย็นบ้างนะครับ ผมก็ไปเจอยี่ห้อหนึ่งมาครับ ตัวนี้ผมไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ เพื่อนๆลองไปดูแล้วกัน ก็ได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ ราคาเนี่ย เอาง่ายๆว่า สองพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเทียบกับไอ้นี่ก็ เนี่ย ยี่ห้อ G เนี่ย ก็ต่างกันประมาณ สิบ เท่าครับ ไอ้นี่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน นะครับ ลดราคาแล้วนะครับเนี่ย โปร ถ้าเป็น ตัวโปรโซล่าเนี่ย ก็อาจจะเหยียบเหยียบ สามหมื่น นะครับ ยิ่งตัวใหม่เนี่ย อ่า มันเป็น แปด เอ็กซ์ Pro Solar เนี่ย มี สี่หมื่น นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับนาฬิกาวิ่ง มีระดับ สี่หมื่น อัพนะครับ ทีนี้สำหรับคนจะเข้าวงการใหม่ แล้วอยากจะใช้นาฬิกาถูกๆนะครับ เทคโนโลยีตอนนี้มันไปถึงไหนนะครับ ผมก็เลยจะเอามาลองใส่วิ่งนะครับ ไม่ได้เอามาคอนทุบ <laughs> ให้ดูนะครับ ผมว่ามาใส่วิ่งให้ดูนะครับ ว่ามัน มันดีขนาดไหนครับ โอเค ก่อนจะไปใส่วิ่งเรามาดูกันก่อน นี่คือกล่องแพ็กเกจของมันครับ อ่า นี่ มันมียี่ห้ออยู่นะครับ นี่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 ยี่ห้อก็มีอยู่ สายชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูดเลย นี่ครับ ดูดติดอย่างนี้เลยครับ สายชาร์จ ใช้ง่ายๆครับ ไม่มีอะไร ก็ในกล่องก็จะมีฟิล์มมาให้ด้วยนะครับปึ๊บ แกะออกมา จึ๊บ เอ๊ะ ทางไหน ทางนี้ โอ้ ลูก ลูกเล่นเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ที่ผมสนใจตรงนี้เพราะว่ามันมีชิปเซ็ตนะครับ เป็น quad core นะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาเนี่ยผมตั้งไว้แล้วนะครับ หน้าจอ สวยงามทีเดียวนะครับ พอใส่แล้วเนี่ย บอกได้เลยว่า ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะฮะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์หรอกครับ แต่ว่าผมอยากลองเฉยๆครับ นี่ ใส่กับข้อมือแล้ว นี่ครับ บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่ครับ ไม่ขี้เหร่ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแอปมันนะครับ ว่ามันแอปมันเป็นยังไงนะครับ นี่แพ็กเกจอะไรก็ พวกนี้มันแพ็กเกจนั่นอยู่แล้วครับ แต่ย้ำนะครับนี่ สองพันหกร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ประมาณนี้แล้วแต่ว่าใครจะได้โค้ดอะไรมานะครับ ยี่ห้อก็ชัดเจนอยู่เนี่ยครับ ลอง <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนแล้วค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ
มาดูสำหรับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดนะครับ <coughs> มีทั้ง iOS และ Android ครับ ชื่อแอปว่า เค เอส โอ เอส นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเจอ เอ่อ ถ้าหน้าจอรวมเลยเนี่ยนะครับ เลื่อนดูก็มีเกือบครบนะครับ มีบอกแคลอรี่ มีบอกระยะเวลาออกกำลังกายนะครับ ระยะทาง ความเครียด อัตราการเต้นหัวใจต่างๆนะครับ ระยะก้าว ออกซิเจนในเลือดนะครับ Maximum Oxygen Uptake ก็คือ วี โอ ทู Max ก็มีนะครับ แล้วก็ตัว Workout นะครับ แล้วก็วิเคราะห์การนอนหลับก็มี รวมถึงประมาณปริมาณแคลอรี่ครับ ส่วนหน้าจอการออกกำลังกายต่างๆที่วิ่งสามารถใช้ผ่านแอปได้ก็มีนะครับ ก็มีการออกกำลังกายหลายๆอย่างนะครับ ส่วนหน้านี้เนี่ยตัวหน้า Watch Face เนี่ยก็สวยงามทีเดียวนะครับ มีให้เลือกหลายแบบก็ลองเข้าไปเลือกดูกันได้นะครับ นี่ครับ สวยๆเยอะครับ รู้สึกว่าถ้าลูกเล่นเนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ ก็ฟังก์ชันต่างๆ อันนี้คือเซตหน้า setting นะครับ เมื่อเรา connect นาฬิกาเข้ากับแอปแล้วก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาให้เราเซต ต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวนี้รายละเอียดของ เอ่อตัว user ไอ ดี ต่างๆนะครับ เข้ามาเซต ในเรื่องของ หน่วยที่ต้องใช้ เป้าหมายต่างๆนะครับ นี่ครับ ก็พอใช้ได้ครับ สวยงามทีเดียว
นี่ครับ หลังจาก setup เรียบร้อยนะครับ ชาร์จแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ผมจะเอามาลองใส่วิ่งดู โดยผมใส่ไว้ ที่ ข้อมือข้างขวานะครับ แล้วก็นาฬิกาที่ผมใช้ประจำนี่ผมใส่ไว้ที่ข้อมือข้างซ้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลอง เอามาดูกันนะครับว่ามันเทียบกันแล้วมันมี <coughs> ข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง ตรงนี้ Outdoor Run อ่ารอ จี พี เอส มันขึ้นอัปเดตอะไรมาไม่รู้ครับ เอ่อมันหา จี พี เอส โอเคเจอแล้วครับไม่นาน เอ่อ มันจับ heart rate ได้ หกสิบห้านะครับตอนนี้ หกสิบห้าอีกเรือนหนึ่งจับได้ หกสิบหก หกสิบหก เท่ากันเลย เออเท่ากันเลยแฮะ โอเค ลองวิ่งดูเลยแล้วกัน เริ่มต้นมาจับ heart rate หกสิบหก กับหกสิบห้าแม่มันแม่นขนาดนั้นเลย อีกทีหนึ่งครับ นี่ อ่าแต่พูดถึงความนิ่ง ใกล้เคียงนะหกแปด หกแปด หกสาม หกสี่ หกสี่ ใกล้เคียงนะครับ โอเค เริ่มวิ่ง กดอะไรอ่ะ กดนี้ อ่า มีนับให้ด้วยนะครับ เริ่ม โอเค เริ่ม ส่วนอันนี้ก็เริ่ม โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ อุปสรรคนักวิ่งนะครับ ที่พบเจอเป็นประจำ ครบแล้วนะครับ หยุด หยุดยังไงอ่ะ ไม่ยอมหยุด กดหยุดยังไงไม่รู้ครับ
Workout paused.
อ่า หยุดแล้ว ยังไงต่อ กดกากบาทเหรอ End exercise yes
Workout ended.
หนึ่งชั่วโมงแปดนาที สิบจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตรนะครับ เบิร์นแคลอรี่ไป เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ให้ทำอะไรไม่รู้ Market อ่าจัด สิบจุดสองสาม เอ้า หกจุดสาม หกจุดสามเจ็ด เอส หกจุดสามเจ็ด อันนี้ยังไม่บอกรายละเอียดอะไรครับ โอ้ ต้องลองซิงค์ดู แบต โอ้ แบตเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมครับ วิ่งไปชั่วโมงกว่า เวอร์แล้ว เวอร์จริง แบตเหลือชั่วโมงกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบหก หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบ หกร้อยสิบหกใกล้เคียงมากนะครับ จำนวนก้าวใกล้เคียง โอเคเดี๋ยวไปดู <coughs> เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในแอปครับว่ามันขนาดไหนตอนนี้ จำนวนก้าวความเร็วเฉลี่ยระยะทางต่างๆใกล้เคียงกันครับเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามัน ได้ออกมาตัวเลข จริงๆมันเท่าไหร่นะครับ แต่ที่น่าทึ่งคือนี่ครับ แบตเตอรี่ มันไม่ลด มันยังเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ เออ หรือว่ามันยังไม่ลดแค่ตอนแรกก็เป็นไปได้ครับ
โอเค หลังจากวิ่งเสร็จนะครับ ลองมาดูเข้าไปกดดูใน Workout Detail ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับ ที่ จี พี เอส ถือว่าแม่นยำทีเดียวนะครับ รายละเอียดการวิ่งต่างๆ Training Effect นะครับ ดูในเรื่องของ Heart Rate Pace เฉลี่ยต่างๆนะครับ Real Time Pace Real Time Stride Frequency ก็คือ Cadence นะครับ จำนวนครั้งในการก้าวต่อนาที ดูแผนที่นะครับ นี่ รายละเอียดต่างๆ ตัวนี้เป็นโหมดในการแชร์นะครับ สามารถแชร์ detail ในการวิ่งได้ ไอ้ตัวนี้ก็ทั่วๆไปครับ ไม่มีอะไร สามารถแชร์ได้ มันจะเป็นตารางยาวเลยครับอันนี้ ข้อมูล ถ้าแชร์ทั้งหมดนี่มันก็ลำบากหน่อย แล้วก็มีโหมดอื่นๆครับ มันก็จะเป็นภาพเหมือนสติกเกอร์นะครับ ให้แชร์ แต่ว่าดูเหมือนว่าวิธีการแชร์รูปภาพเนี่ย น่าจะมีประเด็นอยู่นะครับ ดูลักษณะการเลือกรูปเนี่ยครับ อ่า มันเข้าไปเลือกรูปได้อยู่ครับ แต่พอจะใส่สติกเกอร์ อ่า ข้อความอะไรเนี่ย ปรากฏว่าเป็นข้อความให้เราพิมพ์นะครับ ไม่ยอมบอก detail ในการวิ่งมาให้เรา อันนี้คือข้อเสียจุดที่หนึ่งละ ข้อเสียจุดที่หนึ่ง ที่โดยปกติที่เราจะแชร์ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย มันก็จะสามารถเป็นสติกเกอร์บอกความเร็วบอกอะไรที่สามารถเปลี่ยนรูปที่เราต้องการลงไปได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่นักวิ่งก็ให้ความสำคัญเหมือนกันครับ เพราะว่าวิ่งแล้วเนี่ยก็อยากจะโพสต์ลงโซเชียลอยู่แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนจะ ถ้าเราจะใส่รูปของเราเองเนี่ย มันจะต้องพิมพ์ข้อความเราเองครับ แม่อันนี้ไม่น่าพลาดครับ ง่ายๆ ตรงนี้ง่ายๆเลยครับ ลองไปดูหน่อย อ่า นี่ครับ ที่เซฟลงมา อันนี้ถ้าเซฟข้อมูลออกมาทั้งหมดก็จะเป็นยาวๆอย่างเงี้ยครับ มันไม่น่าจะสะดวกต่อการเอาไปโพสต์ ส่วนภาพของเราเองที่เราจะ custom ภาพของเราเองเนี่ย กลายเป็นว่าข้อมูลที่ใช้เนี่ยต้องพิมพ์เองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยลองมาเปรียบเทียบข้อมูลทั้งหมดดูครับว่าหลังจากที่เราไปออกกำลังกายมาแล้วเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์ ดั้งเดิมแล้วกันนะครับ แบรนด์ G เนี่ย นะครับ ส่วนเจ้าตัวที่ผมมาทดสอบเนี่ย ผมใช้ว่าแบรนด์ K แล้วกันนะครับ ระยะทางเนี่ย สิบจุดสองสาม กับ สิบจุดหนึ่งเก้า นะครับ อ่อนกว่านิดๆนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง นาที อ่า หนึ่งชั่วโมง เจ็ด นาทีกับ หนึ่งชั่วโมง แปด นาที เพราะว่าผมกดไม่ได้นะครับ กดปิดไม่ได้ เพิ่ง เพิ่งไปเจอปุ่มครับ Average Pace เนี่ย หกจุดสามเจ็ด นาทีนะครับ กับ หกจุดสี่ศูนย์ นาที ก็อย่างว่าครับระยะทางมันอ่อนไปนิดนึงนะครับ เพสก็เลยต่ำกว่านิดนึง เอ่อ Average เอช อาร์ นะครับ อัตราการเต้นหัวใจเท่ากันเป๊ะเลยครับ ส่วน Max เอช อาร์ เนี่ย ทางแบรนด์ G สูงกว่านิดๆนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Stride Length เนี่ย แปดสิบเก้า เซนกับ แปดสิบแปด เซน อ่า ระยะ เอ่อ จำนวนก้าวเนี่ย จำนวนครั้งการก้าวเท้าเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งเท่ากันเป๊ะเลยครับ แล้วก็ calorie burn ก็ เจ็ดสี่เก้า กับ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ก็อ่อนกว่านะครับ แล้วก็จำนวนก้าวนับก้าวแล้วเนี่ย ก้าวรวมเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ กับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบหก ก็ใกล้เคียงครับ ก็ถ้าสรุปภาพรวมจริงๆ ผมว่านะ ด้วยราคาที่ต่ำกว่ากัน สิบ เท่าเนี่ย สำหรับนักวิ่งมือใหม่ ถ้าจะเอาไปใช้เนี่ย ผมว่าได้เลยครับ คุณสามารถเอาไปฝึกซ้อม เอาไปใช้วิ่ง โดยที่ อ่า จี พี เอส ระยะทาง การบอกระยะทาง การวัดอัตราการเต้นหัวใจต่างๆ ค่อนข้างแม่นยำ แต่ที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆ ก็คือแบตนะครับ หนึ่งชั่วโมงแบตมันไม่ลด นะครับ แล้วตอนนี้ผม ก็ เอ่อ เมื่อเช้าผมวิ่ง เจ็ดโมงครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้ว ผ่านมา สี่ชั่วโมง มันก็ยังขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็แปลกใจ มันอาจจะ ต้องมีบางอย่างผิดปกติแล้วครับ มัน แต่ผมไม่ได้เทียบให้ดูนะครับว่า แบรนด์ดั้งเดิมเนี่ย แบตลดไปเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงก็ ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ย ไปวิ่งเทรลวิ่งอะไรเนี่ยครับ แบรนด์ แบรนด์ดั้งเดิมเนี่ย แบรนด์ G เนี่ย ยังไงกินขาดอยู่นะครับ ผมก็ยังเชื่อมั่นแบบนั้นนะครับ แต่ผมแค่แปลกใจเฉยๆว่าทำไมมันไม่ลดลง มันยังค้างที่ร้อย มัน มัน มันแฮงก์หรือเปล่า แค่นั้นเองครับ <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับ ผมว่าถ้าใครสนใจก็ลองไปดูเอาครับ แบรนด์ผมก็ ไม่ได้แปะหรือไม่ได้อะไรไว้นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูในภาพเอาแล้วกันครับ ลองไปหาซื้อเอา สองพัน กว่าบาทครับ ถ้า ยิ่งได้ช่วงโปรเนี่ย น่าจะได้ราคาดีๆเลย สำหรับที่นักวิ่งมือใหม่ทุกท่านที่ยังไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ ผมว่าน่าสนใจทีเดียว แล้วก็เทคโนโลยี มันไม่ธรรมดาครับ ผมว่าความแม่นยำรับได้เลยครับ ถือว่าดีเลยแหละครับ เอามาใช้ ในช่วงเริ่มต้น เข้าวงการหรือเพิ่งเริ่มวิ่งเนี่ย ผมว่าใช้ได้เลยครับ ถ้าเรายังไม่ได้ไปสายเทรลนะครับ เพราะว่าจุดหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ มันไม่มี วัดความสูงไม่ได้นะครับ ยังไม่เห็นข้อมูลในเรื่องของ Elevate Gain นะครับ ก็คือสำหรับนักวิ่งเทรลเนี่ยต้องมีข้อมูลตัวนี้ด้วยนะครับสำคัญมาก ข้อมูลการขึ้นลงต่างๆเนี่ย ถ้าไม่มีเนี่ยนักวิ่งเทรลน่าจะไม่ชอบนะครับ อันนี้แต่สายถนนเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิวนาฬิกาวิ่งแบบราคาประหยัดนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ